สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัว ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ W H Q T P R V เขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ Three of Swords ค่ะ ใบแรก ขอไพ่ขยายความ อ๋อ <laughs> ดีใจอะ เจอกันบ่อยขอบคุณค่ะ Wheel of Fortune กับ Three of Swords นะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังมีความทุกข์หรือเปล่า เพราะเขาเหมือนแบบ สัมผัสได้ถึงความรู้สึก บางสิ่งบางอย่าง จากตัวคุณหรืออาจจะกำลังเป็นห่วงคุณก็ได้นะคะ มีสายตาที่มองมาด้วยความห่วงใย มันอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่สบายใจกังวลใจ แล้วเขาเหมือนอยากจะหาวิธีการสักอย่างที่แบบทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นไปได้เนาะ หรือบางคนอาจจะแบบมีประเด็น มีอะไรที่เป็นทริกเกอร์อยู่ในใจก็ได้นะคะ แบบบาดแผลเก่าอะ บาดแผลเก่าที่มันยังคงหลอกหลอนอยู่ เรารู้สึกว่าเขาพยายามหาวิธีการหาหนทางว่า จะมีวิธีไหน หรือเขาต้องทำยังไงที่จะช่วยเหลือคุณออกมาจาก ความเศร้าที่มันเกิดจากเรื่องราวในอดีตได้บ้าง เรารู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยสบายใจนะ เวลาเขารับรู้ว่าคุณทุกข์ใจอะ คือไม่ได้โมโหหรือไม่ได้อะไรนะ แต่ อยากช่วยอะ อยากช่วยแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะช่วยยังไง แต่พยายามหาวิธีอยู่นะ น่าจะลองทำเป็นระยะระยะ แต่มองกลับไปคุณก็ยังทุกข์อยู่ แต่เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นนะคะว่า เดี๋ยวเขาน่าจะเจอวิธีการอะที่จะแบบดึงคุณกลับมาให้คุณมีความสุขให้ได้ หรือ ในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามีความหมายสำหรับใจของเขามากเลย มากชนิดที่ว่า เขาไม่อาจยืนอยู่เฉยๆแล้วดูคุณไม่มีความสุขได้เลย ความทุกข์ความสุข ของคุณอะกระทบกับเขาหมดเลย กระทบใจ กระทบใจ ไม่อยากให้คุณผ่านความเศร้าไปคนเดียวอะคือถ้ามีเขาอยู่ข้างๆแล้วอะ มันต้องมีอะไรที่ดีขึ้นสิ เขาเชื่อแบบนี้ บางทีเขาก็อาจจะรอระยะเวลาก็ได้นะคะ บางบาดแผลมันเวลามันก็ช่วยได้อยู่เนาะ ดูเขาเป็นห่วงคุณนะช่วงเนี้ยSeven of Pentacles เขากำลังพยายามสร้างความมั่นคง สร้างเนื้อสร้างตัว คิดว่า ถ้ามีแนวความคิดแบบนี้แสดงว่าเขาอยากมี ครอบครัวกับคุณหรือว่าอยากพยายาม support ในเรื่องของการเงิน เหมือนกับ มันเป็นสิ่งที่เขาทำได้เนาะ เรื่องทางใจอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้แต่เรื่องการเงินอะไม่น่าจะยากเกินความสามารถของเขาสิ่งที่เขาสนับสนุนได้ตอนนี้ คืออาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะบางทีก็เป็นคำแนะนำก็ได้เนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ เป็นสายเปย์ส่งเงินอย่างเดียว แต่คุณอาจจะแบบปรึกษาเขาในเรื่องของหน้าที่การงานได้หางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเขาฝากให้คุณเข้างานได้มีคนรู้จักมีใครแนะนำ คำแนะนำของเขาจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนวิกฤตการเงินของคุณ หรือทำให้หน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คนคนนี้เข้ามาหาคุณแล้ว ฐานะการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปนะ เขาอยากช่วยเหลือคุณทางนั้น คนนี้มาสาย provider เป็นคนที่แบบอยากจัดหาอยากจัดสร้างอยากทำอะไรบางอย่างให้กับคุณ เรื่องทางใจเขาก็พยายามอยู่นะคะมันมีพลังงานของความพยายามมากมายอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ทั้งในเรื่องของการเงินในเรื่องของการดูแลคุณก็ดี คือดูแลคุณอะเขาพร้อมดูแลทุกด้านทุกอย่างนะไม่ได้อยาก support แค่การเงินเฉยๆ แต่เขาอาจจะแบบ ยังไม่ใช่คนที่แบบ มีเหลือมากๆขนาดนั้นนะดูเหมือนจะต้องสำหรับด้านเขาเขาต้องใช้ความพยายามประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่เขาหวังว่า ถ้าทำไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะมีจุดที่คุณและเขาจะสบาย แต่คนอย่างนี้เราว่าน่ารักเนาะคือแบบ เขามีน้อยแต่เขาก็พยายามหาให้อะมันเห็นถึงความเสียสละเห็นถึงความพยายามอยู่เนาะ ดูเขามีความเอื้ออาทรเขาอยากเห็นคุณเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างอะอิสระจากความเจ็บปวดอิสระจาก หนี้สินเหรออะไรเกี่ยวกับการเงินไหม อะไรที่มันแบบดึงมันฉุดรั้งคุณอะเขาอยากจะเป็นคนที่แบบปลดปล่อยพันธนาการอะ ไม่แน่ใจว่าปัญหามันประมาณไหนนะแต่อยากทำให้คุณเป็นอิสระจากสิ่งนั้น หรือเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมมาอุปถัมภ์คุณก็ได้เขามองแบบนั้น เราคิดว่าเขาเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวคุณนะ คือมองว่าถ้าเขาสนับสนุนอะคุณจะบินได้ไกลคนนี้จะน่าจะต้องเข้ามาเป็นลมใต้ปีกให้กับชีวิตคุณอย่างแน่นอน มาเป็นลมใต้ปีกมาช่วยให้คุณมีชีวิต มีโอ้ my god four of wands เขาอยากเป็นครอบครัวนะนี่คนนี้ ครอบครัวเลยแหละเป้าหมายของเขาคือการที่ทำยังไงก็ได้ที่เขาจะ ให้คุณมาอยู่กับเขามาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา เป็น commitment เป็นอะไรที่ long term นะคะ ไม่ได้เข้ามาเพราะความสนุกไม่ได้เข้ามาเพราะว่า แก้เหงาหรืออะไรแต่อย่างใดแต่มองหา long term relationship ความรัก ที่แบบ เป็น commitment ของเขาอะเป็นคำมั่นสัญญาอยากอยู่กับคนนี้เลยอยากตั้งหลักปักฐานปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างอาชีพสร้างการงานสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน หวังใจแบบนี้เลยแล้วก็พยายามสร้างอยู่ด้วยเขาพยายามหาหนทางที่จะแบบ ดูแลคุณให้ได้อะ จะด้วยวิธีอะไรไม่รู้นะแต่ อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะ อยากให้คุณมาอยู่ข้างๆเขาอะ แล้วเขาไม่มองใครแล้วเลยนะตอนนี้ไม่คิดอะไรเลยคิดแต่เรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเดียว โอ้นี่ไงห่วงด้วยนะนี่ ห่วง Four of Swords Four of Wands ทั้งห่วงทั้งห่วงนะ คือถ้าได้มาแล้วก็ไม่อยากให้ใครมองด้วยนะ <laughs> แต่ดูท่าทางไม่พูดหรอก ไม่ได้บอกคุณให้คุณรู้หรอก หวง มีความแอบหวงคุณนิดนึง ช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าฮอตก็ได้นะคะกลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีข่าวว่ามีใครมาเกาะมาแกะมาอะไรคุณหรือเปล่าก็จะออกแนวแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคนของเขาของเขาเนาะ เขาก็ห่วงของเขา แต่ดูท่าทางไม่ เขาเรียกอะไรหึงเงียบๆห่วงเงียบๆไม่ได้แบบว่า พูดให้คนรู้หรือว่าแสดงอาการออกเขายังเก็บทรงอยู่นะเก็บอาการเงียบกริบเลย แต่อย่าให้รู้ว่าใครมายุ่งมาวุ่นวายนะคะไม่ได้เลยกับคนนี้ ไม่ได้นะเขาไม่ยอม ช่วงนี้ถ้าวุ่นวายสุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละที่เขาพยายามจะแบบปูรากฐานไว้ให้ดีที่สุดอะเท่าที่เขาจะทำได้นะคะเพื่อให้คุณมีฐานะความเป็นอยู่ที่แบบดีขึ้นนะคะคืออย่างน้อยคุณจะต้องไม่ลำบากกว่าตอนที่คุณอยู่ตัวคนเดียวอะหรือว่าก่อนที่จะเจอเขาอะ ให้ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่แบบ เขาก็จะพยายามเต็มที่ที่สุดในวิถีทางของเขาเหมือนกัน เพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของคุณ เขาตั้งใจเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคนเนี้ย เขากำลังหาวิธีทางอยู่แต่ว่าสิ่งที่เขามองแล้วณตอนเนี้ยที่ควรทำที่สุดก็คือน่าจะห่วงในเรื่องของการเงินนี่แหละ เรื่องสร้างความมั่นคงให้กับคุณให้คุณอยู่ได้นะให้คุณยืนได้ ให้คุณไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวเหมือนที่ผ่านมา คือถ้าก่อนหน้านี้เสียใจคนเดียวร้องไห้คนเดียวอ่ะคุณจะไม่กลับไปเป็นคนนั้นแล้วนะ เขาจะคอยยืนอยู่ข้างๆคุณแล้วก็ คอยดูแลคุณในทุกๆเรื่องราวอ่ะในทุกๆความเป็นไปของคุณอ่ะ จะยามสุขหรือยามเศร้าจะทุกข์หรือจะอะไรเขาก็จะอยู่เคียงข้างคือใจเขาว่าตั้งใจแบบลงหลักปักฐานในปักใจกับคนนี้เลยนะ ปักใจกับคุณก็คือ มองแค่คุณเลยมองแล้วคอยดูด้วยคือไม่ได้อยากได้แล้วอยู่เฉยๆนะ มีความพยายาม ที่จะทำให้ ครอบครัวของเขาอะค่ะคุณกับเขาอะมันมีความสุขมากขึ้น มีความสบายมากขึ้น ให้คุณมีรอยยิ้มบนใบหน้าให้ความทุกข์ที่คุณเคยมีในใจอะมันเบาบางลง เขาจะช่วยได้เท่าไหร่เขาก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาพยายามเต็มที่แน่นอนแต่ลึกๆอะเรารู้สึกว่าเขามีความเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆนะ รู้สึกว่าถ้าคว้าคุณมาได้ได้คุณมาครอบครองอะชีวิตเขาจะดีขึ้นมากเลยคือทั้งคุณทั้งเขาเลยนะไม่ได้ว่า อยากได้เพราะว่าเห็นว่าคุณมีประโยชน์อะไรต่อเขานะ แต่ความสุขอะต้องมีมากๆอยู่ในหัวใจอยู่แล้วไม่งั้นเขาคงไม่พยายามขนาดนี้ เขาอาจจะ มีไม่เท่าคนอื่นหรือว่า มีไม่ได้แบบว่ามากล้นน่ะแต่เขาจะพยายามอย่างที่สุด แล้วก็จะไม่หยุดพยายามด้วย คือตราบใดที่คุณไม่ปล่อยมือสะบัดมือจากเขาไปอ่ะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ แล้วก็ คือถ้าไม่ใช่ว่าคุณตัดสินใจเลือกที่จะไม่อยู่กับเขานะ เรานึกไม่ออกเลยว่าจะมีเหตุผลอะไรที่แบบคุณสองคนจะแยกจากกัน เหมือนเขาล็อกคุณไว้เลยเนาะ ล็อกไว้ อยู่กับฉันนี่แหละ ฉันจะทำให้เธอมีความสุข ฉันพูดจริงนะ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดู <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ย คือไม่ได้แค่พูดหรือว่าสัญญาปากเปล่านะ พยายามตั้งใจทำ อันไหนที่เขารู้ว่าเป็นความสุข อันไหนที่แบบทำแล้วคุณชอบอ่ะ เขายินดีนะคะ ยินดีที่จะทำเพื่อคุณทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะเป็น ทั้งผู้นำผู้ตามที่ดีอ่ะ พร้อมทำให้คุณได้ เขาค่อนข้างยอมคุณเยอะเลยนะ ยอมแบบ อะไรก็ได้อ่ะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณไม่กดเขานะ ไม่ มันคือคนบางคนอ่ะ พอเห็นอีกคนนึงยอมก็กดจังเลยเนาะ แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนไม่กดคนอื่น ฉะนั้นเขาจะยอมเฉพาะกับคนที่เขารู้สึกว่าแบบดีแล้วก็มีเมตตาแล้วก็ยุติธรรม ซึ่งคุณคือคนคนนั้น ตอนนี้เหมือนอาจจะรอก็ได้ค่ะ อาจจะรอเวลาที่แบบ ได้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้เหมือนแบบพยายามสร้างฐานะกันทั้งคู่เนาะ พยายามประคอง ดูแลสถานะของตัวเองทั้งคู่ เป้าหมายคือในวันนึงอะได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละ เขารู้สึกว่าเขามองแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย